ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ผมก็อยู่กับหนึ่งในที่จะมาพิชิตยอดดอยอินทนนท์ครับผม อยากให้พี่ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
อ่าครับผมชื่อชื่อออฟนะครับก็มาปั่น
ครับ
แข่งครั้งนี้คนแรก
ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกเลยครับ
มีการเตรียมพร้อมอย่างไรมาบ้างครับ
จริงๆแล้วรู้ตัวล่วงล่วงหน้าสั้นไปนิดนึงประมาณสักสองเดือน
ครับ
นะครับก็หลักๆก็ต้องฝึกซ้อมแล้วก็พยายามลดน้ำหนักนะฮะแล้วก็พยายาม
ครับ
เตรียมใจให้พร้อม
ครับผมพยายามลดน้ำหนักนี่เดิมทีน้ำหนักเท่าไหร่ครับพี่ครับ
ครับ ประมาณเจ็ดสิบหก
แล้วตอนนี้ล่ะครับพี่ครับ
ตอนเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามก็ถือว่ากำลังดีแล้วฮะ
ก็ภายในสองเดือนก็ถือว่าพยายามแล้วพยายามแล้วครับ
โอ้เยี่ยมยอด สุดยอดมากครับผม
ครับ
แล้วคิดยังไงครับกับการที่เราจะเข้ามาพิชิตดอยอินทนนท์ในครั้งนี้ครับ
จริงๆแล้วไม่ถือว่าพิชิตดอยถือว่าพิชิตตัวเองมากกว่า
อ่า
นะครับเพราะว่ามันเป็นการต่อสู้กับตัวเองเพราะว่าภูเขามันอยู่ที่เดิม
ครับ
แต่เราเท่านั้นที่จะจะทำให้มันดีกว่าเดิม
สุดยอดมากครับผมแล้วอยากจะให้พี่ออฟนะครับช่วยฝากประชาสัมพันธ์หน่อยครับกับในครั้งหน้าในปีหน้าครับผม
สำหรับปีนี้เป็นปีแรกนะครับผมดูจากการจัดการแล้วทุกอย่างเนี่ยมีความตั้งใจของทีมงานมากๆเลยนะครับก็อยากสนับสนุนให้ทุกคนที่ชอบการปั่นนะครับฝึกฝนตัวเองนะครับสู้กับตัวเองแล้วก็มาลองที่นี่ด้วยกันปีหน้าเหมือนกันครับ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับพี่ออฟครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับ